แลเขาอยู่อ้อเมื่อสักครู่เนี่ยผมเกือบลืมไปว่า พี่น้องทราบหรือไม่ว่าสาวกคนหนึ่งนะครับหรือ สองสามคนแรกที่จริงๆอยู่ใกล้ตัวพี่น้องมากนะครับแล้วคนจำนวนมากเลยมองข้ามไปและลืมไปก็คือลูกหลานท่านเอง บางจริงๆแล้วเนี่ยลูกหลานท่านเนี่ยเป็นสาวกที่พระเจ้าใส่ไว้ให้ใส่ให้ในระบบครอบครัวเลยนะครับอย่าเพียงแต่ดูแลลูกแกะที่อยู่ในคริสตจักรอย่างดีแล้วลืมลืมดูแลลูกหลานของท่านเองนั่นคือสาวกที่อยู่ในอานัตเลยในความเป็นจริงวิ่งหนีไปไหนก็ไม่ได้นะครับต้องพึ่งพาท่านอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยนั่นคือคือ คนที่พระเจ้าจะให้ท่านมาสร้างเป็นสาวกแบบชั้นเยี่ยมเลยในความเป็นจริงอย่าลืมมองคนเหล่านี้ไปนะครับ <coughs> หัวข้อที่แบ่งปันในวันนี้เนี่ย ผม คิดอยู่หลายรอบไม่รู้จะตั้งชื่อหัวข้อว่าอะไร ผมผมตั้งผมเรียกคร่าวๆแบบนี้เป็นมุมมองทุกช่วงสามสิบปีมุมมองทุกช่วงสามสิบปีของของชีวิตของคนเรานะครับว่ามันมีปรากฏการณ์อะไรบ้างที่เกิดขึ้น สิ่งที่ผมพูดตรงนี้เนี่ยเป็นเชิง concept นะครับปกติมีพูดเชิงสารศาสตร์คำสอนพูด concept มีพูดข้อคิดอะไรเงี้ยนี่เป็นพูดในเชิง concept ให้พี่น้องได้เห็นแล้วก็พี่น้องลองเอาไปประยุกต์ดูกับชีวิตของท่านดูก็ได้นะครับผมมีใครเคยได้ยินหัวข้อนี้บ้างครับ มุมมองทุกสามสิบปีในชีวิตไม่เคยเหรอ
ใช่สิ้นปีปีที่แล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อใช่อาจารย์เล็กบอกว่าเชื่อเถอะทุกคนคนจำนวนมากจะลืมไปแล้ว <laughs> นะครับฉะนั้นเนี่ยบอกให้มาพูดอีกรอบนะครับนี่ก็สิ้นปีปีนี้นะครับสิ้นปีที่แล้วก็สิ้นปีปีนี้ ผมผมเล่าให้พี่น้องฟังแบบนี้นี่เป็นข้อคิดที่ดีด้วยซ้ำเดี๋ยวพอพูดไปแล้วคนไหนปิ๊งเออปีแล้วเคยได้ยินแล้วนะครับจำได้ว่าใครได้ยินบ้างเพราะมันผมถ่ายรูปไว้นะครับอยู่ในคอมผมเห็นหมดว่ามีใครมีใครฟังอยู่บ้าง ฉะนั้นเนี่ย พี่น้องก็ลองดูว่าจากวันนี้ถึงวันวันนั้นถึงวันนี้สามร้อยกว่าวัน สามร้อยหกสิบห้าวันมีใครเอาไปทำบ้างบ้างแล้วหรือยัง แล้วถ้ายังไม่ได้ทำก็เป็นข้อคิดว่าแล้วจากวันนี้ถึงสิ้นปีหน้าท่านจะเอาไปทำหรือเปล่า นะครับเพราะสิ่งนี้เป็นประโยชน์ ทุกช่วงสามสิบปีในชีวิตของคนเนี่ยผมมองแบบนี้ผมมองว่าไม่ว่าท่านจะมีอายุมากขนาดมีอายุกี่ปีในโลกนี้คงไม่มีใครรู้นะครับแต่ว่าผมมองไว้เป็นบล็อกสามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบแบบนี้ <coughs> บางคนอยู่ได้เพียงแค่สามสิบบางคนอยู่ได้เพียงแค่บางคนไปไม่เคยไม่เคยเกินบล็อกที่หนึ่งบางคนไปถึงบล็อกสองบางคนจบที่บล็อกสองบางคนมีอายุยืนนานถึงบล็อกที่สามบางช่วงบล็อกสามหรือเกินบล็อกสามก็มีนะครับสัปดาห์หน้าผมไปเยี่ยมจะไปเยี่ยมคุณแม่คนหนึ่งผมเรียกว่าคุณแม่นะครับต้องเรียกคุณยาย <coughs> เดือนหน้าอายุครบหนึ่งร้อย อดีตสมาชิกของผมนะผมจะไปเยี่ยม แล้วบางคนที่เกินบล็อกที่สามไปด้วยซ้ำอะไรที่เกินบล็อกสามอยู่ในอยู่ในข่ายของบล็อกสามหมดนะครับ ผมมองแบบนี้ผมแบ่งผมมองมองช่วงช่วงพัฒนาการชีวิตของคนเป็นสามสิบ สามสิบ สามสิบโดยสามสิบนี้เนี่ยผมตั้งตั้งชื่อของช่วงของมันว่าช่วงของการเตรียมช่วงของการใช้และช่วงของการส่งผ่านส่งต่อนะครับช่วงของการเตรียมเนี่ย ช่วงของการเตรียมในช่วงสามสิบปีผมยังแบ่งเป็นสิบ สิบ สิบนะครับโดยที่โดยเฉพาะในช่วงแรกผมแบ่งเป็นสิบ สิบ สิบเนี่ยเตรียมอะไรบ้างสิบ สิบ สิบเนี่ย สามทุกสิบปีโดยค่าเฉลี่ยจริงๆมันไม่ใช่สิบเป๊ะแต่ว่าโดยค่าเฉลี่ยก็แล้วกันเป็นเตรียมนิสัยเตรียมความรู้แล้วก็เตรียมเตรียมประสบการณ์ท่านเห็นว่าสิบปีแรกส่วนใหญ่เนี่ยเป็นช่วงที่ท่านอยู่กับครอบครัวนะครับเป็นช่วงวัยพัฒนา นิสัยใจคอนักจิตวิทยาบอกว่าพัฒนาการของเด็กช่วงนี้อยู่มาที่เจ็ดปีแรกนะครับผมเลขเป็นเลขเป็นเลขสิบเพื่อให้มันจำง่ายแล้วก็สิบที่สองเนี่ยเป็นช่วงที่ท่านเริ่มท่านเข้าเรียนหนังสือแล้วช่วงประถมมัธยมนี่ช่วงเป็นช่วงการเตรียมความรู้ช่วงที่สามนี่คือจบแล้วท่านจะเริ่มเป็นช่วงที่ร้อนวิชารู้นึกว่ารู้เยอะรู้เยอะแต่พอไปทำงานจริงเนี่ยจะเริ่มรู้เราไม่เคยรู้อะไรเท่าไหร่รู้แต่หนังสืออย่างเงี้ยแต่ไม่รู้จักชีวิตจริงนี่เป็นช่วงที่ท่านจะพระเจ้าจะเตรียมประสบการณ์ของท่าน แล้วก็ นำไปสู่ช่วงที่สองนั่นคือนี่คือช่วงเตรียมนำไปสู่ช่วงที่สองคือช่วงของวัยผู้ใหญ่ในความคิดของผมนะครับเป็นช่วงที่ท่านท่านใช้ใช้ ใช้ สิ่งที่เตรียมมาสามสิบปีแรกกับสามสิบปีที่สองนี่เป็นช่วงที่ท่านจะมีแรงกำลังวังชาเยอะแยะนะครับแล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วระดับหนึ่งท่านจะมีโอกาสทุ่มในการใช้เต็มที่ และช่วงสุดท้ายก็คือท่านแรงตกนะครับแต่ถ้าหกสิบเนี่ยเกษียณเกือบทั้งเกือบทั้งโลกโดยค่าเฉลี่ยฉะนั้นเนี่ย เกษียณเกษียณเกษียณในหน้าที่การงานข้างนอกแต่ในพระเจ้าไม่มีใครเกษียณเรารับใช้ตลอดชีวิตนะฮะแต่ว่านี่คือช่วงแรงตกคือแม้ไม่อยู่ในระบบองค์กรคือเกษียณแต่ยังรับใช้พระเจ้าต่อรับใช้โดยการส่งผ่านประสบการณ์ให้กับคนรุ่นถัดไปนะครับผมพยายามวิธีการอธิบายของผมเนี่ยผมพูดทั้งสามช่วงแล้วก็ละเอียดลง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 ให้เห็นเห็นเรื่อยๆนะครับท่านเห็นว่าช่วงช่วงสามสิบปีที่สามในช่วงส่งต่อเป็นช่วงที่แรงฝ่ายร่างกายเริ่มตกนะครับหลงหลงลืมลืมช่วงนี้เหมาะสำหรับการที่เขียนหนังสือเป็นวิทยากรสอนนะครับไม่ต้องไม่ต้องเคลื่อนตัวมากช่วงที่สองเนี่ยเป็นช่วงที่แรงท่านเยอะไปเลยตั้งคริสตจักรบุกเบิกเปิดบริษัทอะไรเนี่ยช่วงนี้ทำให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ ผมจะมาเล่าทีละช่วงให้ให้พี่น้องฟังช่วงที่หนึ่งเป็นช่วงของการเตรียมผมเล่าให้พี่น้องฟังแบบนี้ขณะพี่น้องฟังไปพี่น้องคิดถึงตัวท่านเองแล้วก็คิดถึงคนที่เป็นลูกหลานของท่านนะครับบางคนนั้นยังมีเวลาในการที่จะซ่อมในสิ่งที่ขาดหายไปสำหรับชีวิตตัวเองบางคนนั้น ต้องจะได้ข้อมูลนี้ไปเพื่อไปวางแผนสำหรับลูกหลานของท่านเพราะว่าเขายังมีเวลาในการที่ค่อยๆไต่ขึ้นมา สามสิบปีแรกเนี่ยผมมองแบบนี้ว่าเป็นช่วงที่ผมเรียกว่าเป็นช่วงการเตรียมถ้าเตรียมดี สามสิบปีสองท่านจะรุ่งโรจน์มากไม่ว่าท่านไม่ไม่ว่าท่านไปทำทำทางด้านไหนก็แล้วแต่นะครับสามสิบปีหนึ่ง สามสิบปีแรกเนี่ยเป็นช่วงการเตรียมเนี่ยสิบปีที่ผมมองว่าเป็นเป็นการช่วงเตรียมนิสัย คราวนี้เรามาคุยเพื่อให้กระชับมากขึ้นในบริบทของคริสเตียนเนี่ยสิบปีแรกเราก็ดูว่านิสัยอะไรของเราเนี่ยที่ยังไม่รับการเตรียมมาอย่างดีเราเราเป็นผลผลิตของการการสร้างของครอบครัวของเราสังคมที่เราอยู่นะครับโรงเรียนของเราผมคิดว่ากลุ่มคนที่มีขณะท่านฟังไปท่านลองคิดตามนะฮะคนที่มีผลในการที่จะเชฟลักษณะนิสัยท่านที่มีมากๆคือบุพการีคือคนในครอบครัวหรือผู้ปกครองบางคนไม่ได้อยู่กับพ่อแม่แต่อยู่กับผู้ปกครองเพราะว่าอยู่คนละถิ่นฐานกัน หรือครูอาจารย์ในบางคนนั้นครูอาจารย์มีผลมากต่อเขานะครับพอไปโรงเรียนเสร็จปุ๊บพอพูดอะไรปุ๊บคุณครูบอกแบบนี้ต้องแบบนี้นะเพราะคุณครูบอกแบบนี้เขาเริ่มฟังครูงั้นครูเนี่ย มีผลในการสร้างลักษณะนิสัย มากๆนะครับเนี่ยฉะนั้นเนี่ยครูเป็นแม่พิมพ์ผมชอบชื่อแม่พิมพ์ครับเพราะเป็นแม่พิมพ์ของชาติจริงๆนะครับฉะนั้นเนี่ยครูเนี่ยเป็นแม่พิมพ์ ประทานโทษนะ แล้วก็ฉะนั้นเนี่ย ช่วงถ้าเราไปมองดูเริ่มจากตัวเราก่อนก็แล้วกันถ้าลักษณะนิสัยของเรารู้สึกมันมันมันบกพร่องไป แน่นอนมีส่วนหนึ่งนะมาจากมาจากการสร้างของพระเจ้าในชีวิตเราคือคนละคนไม่มีใครที่เหมือนกันเลยมันไม่มีทางเป็นก๊อปปี้เดียวกันไม่มีรายละเอียดที่ไม่ใช่เป็นความผิดไม่ใช่ความบาปไม่เป็นความพลาดด้วยซ้ำแต่เป็นเอกลักษณ์ความเป็นตัวเราอันนั้นคือไม่เกี่ยวนะครับบางคนมีอาศัยอ่อนโยนบางคนมีลักษณะที่เป็นคนละเอียดอ่อนบางคนเป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไวอันนี้เป็นลักษณะเทรนด์หรือว่าเป็นแนวโน้มตามธรรมชาติที่ที่พระเจ้าใส่ให้อันนี้อีกเรื่องนึงแต่กำลังพูดถึงลักษณะนิสัยที่จริงๆเนี่ยมันไม่ได้มาจากพระเจ้าแล้วมันบกพร่องไปเช่นขี้น้อยใจนะครับขี้ตกใจ ขี้วิตกกังวลอันนี้ไม่ได้มาจากพระเจ้าเลยมันมาจากความบุบสลายนี้มาจากรูปแบบการสร้างอะไรบางอย่างในตัวของเราแล้วส่งผลให้เราเป็นวันนี้และอาจบางทีส่งผลตลอดชีวิตของท่านอีกสี่สิบปีห้าสิบปีข้างหน้าซึ่งนิสอย่างที่เราเคยพูดว่าพื้นฐานความสำเร็จคือลักษณะชีวิตลักษณะชีวิตกำหนดลักษณะชีวิตกำหนดความสำเร็จมากกว่าความสามารถด้วยซ้ำนะครับเพราะความสามารถความสามารถที่ว่า ความสามารถที่ว่าสร้างยากลักษณะชีวิตสร้างยากกว่าเยอะหลายเท่า
อืม
ฉะนั้นเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยท่านต้องกลับไปดูว่าสิบปีแรกมันเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของท่านนะครับผมเคยคุยกับคนบางคนว่าอย่าไป อย่าไป อย่าไป อย่าไปหลอกเด็กเช่นหลอกผีหลอกจิ้งจกตุ๊กแกเดี๋ยวตำรวจจับเพราะอะไรรู้ไหมพี่น้องไปสร้างไปไปเล่นท่านน่ะสนุกแต่เด็กท่านไปสร้างสร้างนิสัยวิตกจริตแล้วก็ผวาเป็นคนตกใจง่ายนะครับเป็นคนขี้กลัว
ตำรวจจับ อืม
บางทีทำไมเราเป็นคนขี้กลัวมีคนมาใส่ไว้ ตั้งแต่เด็กๆอย่างเงี้ย <coughs> หรือบางคนเรา เราไปพูดโดยไม่รู้ไม่ไม่ได้ตั้งใจถ้าดีทีเหลวมันฝังไปในใจของเขาเลยเป็นคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเองขาดความมั่นใจในสิ่งที่ทำฉะนั้นแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นตัวที่ สร้างบาดแผลหรือว่าหรือเปลี่ยนหรือสร้างรูปแบบลักษณะนิสัยบางอย่างที่ไม่พึงประสงค์ในใน ชีวิตของเด็กหรือบางคนเพราะว่าคนรอบตัวสอนให้เป็นคนขี้โกงแต่เด็กนะครับให้รู้จักเอาตัวรอดนะครับแล้วก็ให้ขี้โกงแล้วก็ให้ให้เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง เขาก็โตมากับคนที่มีลักษณะนิสัยแบบนี้พอไปอยู่ในสังคมคนก็ไม่ชอบพอคนไม่ต่อให้เก่งแค่ไหนคนไม่ชอบก็ไม่อยากสนับสนุนเขาก็ต้องใช้ก็เหมือนทำงานคนเดียวในในที่สุดเนี่ยไม่มีทีมเมื่อไม่มีทีมมันก็ไปไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งสิ่งที่เป็นลักษณะนิสัยที่ผมอยากให้พี่น้องดูคราวนี้เนี่ยนอกเหนือจากสิ่งที่เรามักเรามักเราจะรู้ว่าเป็นลักษณะนิสัยที่ไม่ดีหลักๆแล้วอันหนึ่งที่ ที่เป็นตัว ลักษณะชีวิตมาตรฐานที่พี่น้องน่าจะมานั่งเป็นเป็นเกณฑ์ได้ตัวหนึ่งก็คือผลพระวิญญาณนั่นเองมีหนึ่งผลแต่สำแดงในเก้ารูปแบบใช่ไหมฮะเราไปดูผลวิญญาณกาลาเทียบทที่ห้าข้อยี่สิบสอง ยี่สิบสามไปดูว่าในลักษณะเก้าตัวนี้เนี่ยมีอะไรไหมที่ ที่ยังไม่ยังยังไม่ได้ถึงมาตรฐานนะครับ วันหนึ่งเราจะถึงความไพบูลย์พระเยซูคริสต์ก็คือทั้งเก้าตัวสำแดงเต็มที่ฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปนั่งเช็คดูตรงไหนที่ไม่เกิดวิธีสิ่งในช่วงของการช่วงของการเตรียม สามสิบปีแรกเนี่ยตรงไหนไม่มีให้ไปซ่อม ตรงไหนคือบางคนเนี่ยยังมีเวลาซ่อมอยู่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นคริสเตียนเนี่ยพระเจ้าช่วยซ่อมเลยแหละ
อืม
เดี๋ยวเพราะสิบปีแรกที่เป็นเรื่องเพราะพระเจ้าจัดการเรื่องลักษณะชีวิตคริสเตียน ชัดเจนมากนะครับฟังจากคำพยานเมื่อเช้า เห็นพระเจ้าเปลี่ยน บางคนบอกว่าทำไมคำเทศคริสเตียนมีแต่เรื่องของลักษณะชีวิตมีแต่เรื่องท่าทีมีเรื่องอื่นด้วยแต่เน้นเรื่องท่าทีลักษณะชีวิตเพราะเป็นพื้นฐานความสำเร็จทุกอย่าง
อืม
พระเจ้าจึงจัดการที่พื้นฐานนี้ก่อนเราเห็นว่าในในพระคัมภีร์แต่ละเกือบทั้งเกือบทั้งเล่มพระคัมภีร์เลยเนี่ยบทที่หนึ่งมักจะเป็นช่วงที่พระเจ้ามองแสวงหาคน พระเจ้าไม่ได้ส่งหาแสวงหาโครงสร้างหรือแสวงหาอะไรก่อนในที่สุดมีโครงสร้างและมีระบบนะ
อืม
ธรรมบัญญัตินี่เป็นระบบโครงสร้างที่อลังการมากเลยที่เจ้าให้มาแต่หาคนก่อนหาโมเสสได้แล้วนั้นพระเจ้ามองหาคนที่มีท่าทีที่ถูกต้องก่อน แล้วก็ ขัดเกลาแก้ไขนิสัยในส่วนที่ยังบกพร่องจนกว่าเขาจะมีความครบถ้วนมากยิ่งขึ้นฉะนั้นเนี่ย ลักษณะนิสัยของพี่น้องเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ลักษณะชีวิตของพี่น้องถ้าพูดให้ชัดขึ้นลักษณะชีวิตพี่น้องเป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้ลักษณะชีวิตของลูกแกะก็เป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้นะครับบางทีเราเห็นเออมันเล็กๆน้อยๆอย่าไปสนใจไม่ได้หรอกไอ้เล็กๆน้อยๆเชื้อนิดเดียวทำขนมปังฟูทั้งก้อนได้
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยมันทำให้ไอ้ลักษณะนิสัยเล็กๆน้อยๆที่เราไม่จัดการในวันนี้ไปสร้างปัญหาใหญ่ในอนาคต
ใช่
ฉะนั้นพี่น้องเนี่ยไม่ปล่อยห้ามปล่อยผ่านเด็ดขาด
อืม
จำจี้จำจำชัยจนกว่ามันจะเปลี่ยนในเรื่องนั้นทีนี้กลับมามองที่ตัวของท่านตัวท่านเอง
ใช่
ตรงไหนที่ยังไม่ผ่านขอพระเจ้าเข้ามาช่วย
อืม
ให้ผู้นำเข้ามาช่วยพี่เลี้ยงเข้ามาช่วยเพื่อนๆเข้ามาช่วยเพื่อให้ลักษณะนิสัยนั้นผ่านให้ได้นะครับ ให้พระเจ้าเนี่ยจะจะขุดให้ท่านรู้ว่าตัวท่านมีปัญหาอะไร บางทีบางทีพระเจ้าส่งการทดสอบมาเนี่ยไม่ได้ส่งมาเพื่อพระองค์รู้นะ รู้อยู่แล้วสัพพัญญูรู้ทุกอย่างนะครับ ส่งการทดสอบมาเพื่อท่านรู้จักตัวเองเพราะท่านไม่รู้ท่านรู้ว่าท่านเป็นคนเมตตามากท่านเป็นคนให้อภัยง่ายเดี๋ยวลองดูปัญหานี้เกิดไหมเมตตาหายหมด
อืม
นะครับแค้นมันเหลือเกินอย่างเงี้ย
ฮาเลลูยา
ฉะนั้นเนี่ย บางทีบางทีแช่งในพระนามพระเจ้าด้วยนะครับฟังดูเป็นคำแช่งที่ดูศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่ก็แช่งอยู่ดีท่าที่ผิด ฉะนั้นเนี่ยฉะนั้นเนี่ยบางทีเป็นเป็นเป็นส่วนที่ ส่วนที่พระเจ้าก็จะช่วยท่านเองให้ท่านรู้ว่าลักษณะชีวิตตรงไหนที่ยังไม่โอเค
อืม
แล้วท่านอย่าปล่อยผ่านเรื่องนั้นแล้วก็รีบแก้ไขมันจะเป็นตัวตัวที่สร้าง ความสำเร็จในระยะยาวให้กับท่านเอเมนไหมครับพี่น้องครับ
เอเมนค่ะ
เอเมนไหมครับ
เอเมนค่ะ
พี่น้องคนคงคนเก่งมารไม่กลัวมารกลัวคนดีฉะนั้นเนี่ยพี่น้อง
ไม่ใช่
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นลักษณะชีวิตที่ดีนะในที่สุดต่อให้ไม่มีความสามารถมากก็จะมีคนมากมายมาสนับสนุน
อืม
มาช่วยเหลือเขา
เอเมน
นั่นจะเป็นสิ่งที่เพราะคนธรรมชาติของคนแพ้คนดีนะครับภาษาภาษาคริสเตียนพระพระคัมภีร์คือภาษาของคริสเตียนนะครับพระเจ้าว่าแบบนี้พระเจ้าตรัสดังนี้พระคัมภีร์ไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าสำหรับคนนอกโบสถ์
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย สำหรับคนนอกโบสถ์พระคัมภีร์คือหนังสือเล่มหนึ่งนั้นพระคัมภีร์เป็นเป็นพระคัมภีร์เป็น เป็นภาษาของคริสเตียนสำหรับ คนไม่เชื่อความดีคือภาษาของเขานั้นความดีคือภาษาคนไม่เชื่อถ้าทำดีเป็นคนดีเนี่ย ต่อให้ไม่รู้พระคัมภีร์มากเขาช่วยท่านเต็มที่เลยเพราะความดีท่านจะชนะเขาชนะใจเขาฉะนั้นเนี่ยพระเจ้าจึงจึงผมพระเจ้าจึงอยากจะให้เข้ามาซ่อมชีวิตของเราในสิบปีแรกประเด็นนี้สรุปประเด็น
ค่ะ
ตรงไหนที่ยังขาดตกบกพร่องไปซ่อมซะเอเมนไหมครับ
เอเมนค่ะ
เอเมนนะ
เอเมนค่ะ
<coughs> ถ้าคุณมีคนมาติงเราเนี่ยขอบคุณเขา
ค่ะ
มีกระจกมาส่องมาบอกเราว่าเราเราเป็นคนที่เลวร้ายขนาดไหนอย่างเนี้ยฉะนั้นรีบรีบแก้นะครับอันที่สอง อืมไม่อันที่สองช่วงที่สองเนี่ยการเตรียมช่วงที่สองคือช่วงเตรียมความรู้ท่านจะเห็นว่าช่วงเตรียมความรู้เนี่ยเป็นช่วงที่ ที่ท่านเนี่ยไปอยู่ในระบบโรงเรียน ผมบอกสิบปีเป็นค่าเฉลี่ยเพราะว่าบางคนจบแค่ประถมบางคนจบมัธยมบางคนจบมหาลัยบางจบบางคนจบตรีจบโทจบเอกไม่รู้หรอกช่วงมันมันต่างกันเอาสักสิบปีก็แล้วกันฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่เตรียมความรู้นี่คือช่วงที่ท่านเข้าไปในระบบของโรงเรียนมองมุมกลับมีความรู้อะไรที่ท่านไม่มีรีบไปเรียนรู้ความการเรียนรู้นั้นมีตลอดชีวิตไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ในระบบโรงเรียนเท่านั้นเหมือนอย่างคำพยานเมื่อสักครู่แม้ไม่ได้เรียน <coughs> แม้ไม่ได้เรียน ในระบบโรงเรียนไม่เป็นไรนะครับผมจะเป็นคนที่มีคนบอกเยอะไหมผมกลับไปเรียนผมนี่ไม่ชอบเรียน <laughs> ผมไม่อยากกลับไปเรียนนะครับ แต่ว่าเอาหนังสือที่ในมหาลัยในโรงเรียนมาให้ผมนั่งอ่านผมอ่านแต่ไปนั่ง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 เลคเชอร์นี่ไม่เอาอย่างที่ผมงานงานเยอะไม่ไหวแต่ไปนั่งอ่านเนี่ยอ่านฉะนั้นเนี่ยผมมองการศึกษาเป็นการเรียนรู้ตลอดทั้งชีวิตนะครับผมไม่ได้สนใจที่ตัวกระดาษปริญญามากมาย ทำอย่างไรที่ท่านจะไปซ่อมความรู้ที่ท่านไม่มีนะครับฉะนั้นเนี่ยที่เมื่อกี้พูดบอกว่าภรรยาแนะนำว่าก็ไปเรียนถ้ากลับไปเรียนเพื่อปริญญาผมไม่ได้เห็นด้วยอะไรมากมายอาจจะมีผลบ้างแต่ไม่มาถึงจุดนี้ไม่มีที่จ้างงานเนี่ยก็ไม่สนใจใบนี้เท่าไหร่มากนักแล้วล่ะเพราะประสบการณ์เต็มที่แล้วแต่ว่าแต่ว่าตัวองค์ความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับตัวองค์ความถ้าไม่ไม่มีองค์ความรู้จะเข้าไปสู่กระบวนการลองผิดลองถูกแล้วเดี๋ยวความรู้จะเกิดจากการลองผิดลองถูกแต่ถ้ามีคนศึกษามาก่อนแล้วจะไปลองผิดลองถูกทำไมเขาเขาเขาทดลองทดสอบเรียบร้อยแล้วก็ไปเรียนสิ่งที่มันถูกต้องไปเลยไม่ต้องลองผิดลองถูกกับมันซะนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ <coughs> ที่ ผมแนะนำพี่น้องก็นี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะพูดมากๆเลยพี่น้องตั้งใจฟังดีๆโดยเฉพาะคนที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ฟังดีๆผมตั้งข้อสังเกตว่าสิ่งผมตั้งข้อสังเกตว่า สิ่งที่ผมเรียนมาในในโรงเรียนมหาวิทยาลัยกลับกลายเป็นสิ่งที่ผมกลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยเอามาใช้ในชีวิตประจำวันมากเท่าไหร่ผมไม่ได้บอกสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ดีเดี๋ยวเช่นฟิสิกส์เคมีชีวะทุกวันนี้ผมไม่ค่อยเอามาใช้เลยผมผมเป็นเด็ก top เคมีนะครับเป็นเด็กที่เรียนได้ดีมากชีวะผมก็ระดับระดับต้นๆของห้องนะครับภาษาอังกฤษได้ top อะไรอย่างนี้คือคือคือเรื่องของความรู้เนี่ยผมว่าผมมีเยอะแต่สิ่งที่น่าแปลกใจหลายอย่างไม่ได้เอามาใช้ ในชีวิตจริงระบบการเดี๋ยวเพราะการระบบการเรียนที่นี่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการเรียนเพื่อให้ให้สอบเอนทรานซ์ติดเน้นตรงนั้น คือทุ่มทรัพยากรมหาศาลเป็นหลายปีสามปีหกปีเพื่อ วันเดียวคือเอนทรานซ์แล้ววันนั้นจบเฮ้ฉลองเสร็จแล้วก็ไม่เคยไม่เคยสนใจมันอีกเลยแล้วบางคนเรียนเสร็จเรียนมหาลัยเสร็จเรียนด้านหนึ่งไปทำงานอีกด้านคนละเรื่องกันอีกนะครับผมมองผมในสายตาผมเนี่ยผมมองว่าเป็นการสูญเสียทรัพยากรของประเทศอย่างมากจริงๆ
อยากมาก
คิดดูซิว่าเขาเอางบประมาณแผ่นดินไปไว้ในมหาลัยเยอะแค่ไหนครอบครัวลงเงินเยอะแค่ไหนเวลาที่ลงเยอะแค่ไหนเราเรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่ได้เอาไปใช้ ถามจริงๆมันมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์เรียนประถมเนี่ยเรียนกว้าง ท่านจะเห็นว่าเรียนประถมถึงมหาลัยเนี่ย ตอนแรกเรียนกว้างแต่เรียนไม่ลึกพอยิ่งเรียนสูงขึ้นเรียนลึกแต่ไม่กว้างนะครับเรียนเรียนลึกแต่ไม่กว้าง ประโยชน์ของการเรียนกว้างเนี่ยช่วยช่วยอย่างหนึ่งทำให้ทำให้ท่านค้นพบตัวเอง ท่านรู้ว่าท่านชอบอะไรถนัดอะไรจากเรียนเรียนเยอะพอไปถึงตอนม.ปลายปุ๊บก็เริ่มเลือกเป็นเลือกสายสายวิทย์สายศิลป์พอถึงมหาลัยก็เลือกคณะเสร็จแล้วเนี่ยประมาณปีสามก็เลือก major เสร็จแล้วปริญญาโทท่านก็เลือกเจาะบางเรื่องปริญญาเอกนี่เรียนอยู่จุดเดียวเท่านั้นแต่เรียนลึกมากเลยในในประเด็นนั้นแล้วก็ทำวิทยานิพนธ์เพื่อความเข้าใจในเรื่องนั้น <coughs> พี่น้องครับ โครงสร้างการศึกษาแบบนี้ผมไม่ได้บอกไม่มีประโยชน์มันช่วยให้พี่น้อง ช่วยให้พี่น้อง โดยเฉพาะตอนต้นๆผมกำลังพูดตอนช่วงที่ฐานมันช่วยให้พี่น้องค้นพบตัวเองว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะครับบางคนรู้ตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วแต่พอตอนไปเลือกเลือกมหาลัยก็ยังไปตามเพื่อนไม่ได้ไปตามที่ตัวเองถนัดหรือชอบเป็นอย่างนั้นไปนะครับก็คือยังไปเรียนที่ตัวเองไม่ถนัดนะเพราะคนไทยเป็นคนความสัมพันธ์บอกแล้ว ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมกำลังเล่าให้พี่น้องฟัง <coughs> สิ่งที่เล่าให้พี่น้องฟังเนี่ย ผมกำลังอยากให้พี่น้องมาซ่อมในส่วนที่สองคือซ่อมความรู้ มีหลายสาขาวิชาที่ผมจะแนะนำให้ที่ท่านอาจจะไม่พบในระบบการศึกษาเลยแต่ว่าเป็นสิ่งที่พี่น้องใช้ทุกวันผมตั้งผมเล่าให้พี่น้องฟังตอนผมอยู่อเมริกา ผมเรียนมัธยมที่โน่นวิ มัธยมที่อเมริกามปลายนะคล้ายๆมหาลัยที่นี่คือให้มีวิชามีให้เลือกให้เลือกว่ามีมีวิชาบังคับและมีวิชาที่ไม่บังคับนะครับสามารถที่จะเลือกได้ในเมืองไทยนี่เกือบจะบังคับทุกวิชาใช่ไหมฮะฉะนั้นเนี่ย ผมเท่าที่ผมฟังเอ่อเท่าที่เท่าที่ผมตอนที่ผมอยู่ประเทศอเมริกาเนี่ยผมมีวิชาหนึ่งที่ผมแปลกใจ ประเทศนี้มีสอนวิชานี้ด้วยเหรอ แล้วผมก็ลงเรียนแล้วผมก็ชอบและได้ใช้ด้วยทุกวันนี้ เมืองไทยผมยังไม่เคยเจอวิชานี้ในมัธยมเขาเรียกวิชาการพูด ทำไมเขาไม่สอนวิชานี้มันต้องพูดกันทุกวัน
เออ
บางคนพูดไม่เป็นพูดได้แต่พูดไม่เป็น ท่านสังเกตไหมว่าประธานาธิบดีอเมริกันพวกประธานบริษัทพูดเก่งหมดเลยนะ เขาสอนวิธีการพูดให้กับเด็กอะ วิชาการพูด ต้องพูดยังไง เรียนกันเป็นเรื่องเป็นราว เขาสอนหมดเลยออกเสียงจากตรงไหน ต้องพูดอย่างไรวิธีการพูดต้องพูดอย่างไรแต่ผมไม่เคยคิดถึงวิชาพวกนี้มันวิชาที่เราใช้ทุกวัน อีกวิชาวิชาหนึ่งที่เขาสนับสนุนให้คนเรียนว่าวิชาการร้องเพลงดูพวกอเมริกันร้องเพลงกันเก่งไหม มันเรียนกันในมัธยมอ่ะเข้าชั้นก็ร้องเพลงกัน มันสอนในสิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เฮ้อ ข้อคิดคืออะไรรู้ไหมครับนอกพี่น้องผมไม่ได้บอกให้พี่น้องเลิกเรียนในระบบโครงสร้างระบบการศึกษาปกติเรียนไปเถอะมันเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่า <coughs> ผมเสนอให้พี่น้อง <coughs> ถ้าเผื่อว่าพี่น้องยังยัง เป็นนักศึกษาจัดเวลาบางช่วงมี self development time ช่วงเวลาพัฒนาตัวเองไปศึกษาเพิ่มเติม ถ้าพี่น้องจะต้องเข้าเรียนเข้าเรียนติวเตอร์แต่ก็ต้องผมก็เข้าใจบางคนต้องเข้าเรียนติวเตอร์เพราะเขาต้องเอ็นทรานไม่งั้นเดี๋ยวเอ็นไม่ผ่านนะครับ แต่แต่นอกเหนือจากเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ยผมมองแบบนี้ว่าผมมองว่าถ้าผมจะต้องไปเรียนติวอะไรสักอย่างผมจะเรียนติวในสิ่งที่โรงเรียนไม่ได้สอน ผมจะไปเรียนติวในสิ่งที่โรงเรียนสอนทำไม
Yeah.
ผมก็พยายามตั้งใจเรียนโรงเรียนสิเพราะเขาสอนอยู่แล้วก็ทำพยายามทำความเข้าใจในขณะที่อยู่ในเวลาโรงเรียน
Mm.
แล้วตอนถ้าไปเรียนเพิ่มผมจะไปเรียนเพิ่มในสิ่งที่โรงเรียนไม่ได้สอน วิธีการวิธีการวิธีการผมพูดให้พี่น้องฟังนะ ความรู้ที่พี่น้องควรจะเพิ่ม เข้าไปในในในตัวพี่น้องเนี่ยความจริงทั้งช่วงสองช่วงสามคือความรู้และประสบการณ์ซึ่งจะพูดต่อไป คือไปท่านควรจะเพิ่มในสิ่งที่หนึ่งได้ใช้ในชีวิตจริงสองสิ่งที่จะพัฒนาของประทานความสามารถฝ่ายฝ่ายธรรมชาติและความสามารถฝ่ายวิญญาณของท่านของประทานฝ่ายวิญญาณนี่คือสิ่งที่ท่านควรจะไปติวตรงนี้ควรติวมากๆเลยเช่น จากที่ผมรู้จักตัวเองมาและจากหลายคนเล่าผมฟัง นอกเหนือจากความสามารถทั่วไปที่พี่น้องเห็นเนี่ยผมมีความสามารถอะไรบ้างจากที่คนพูดมานะผมมีความสามารถทางภาษาดีมาก ผมมีความสามารถทางการร้องเพลง การถ่ายภาพ คนส่วนใหญ่มองผมเป็นนักบริหารจริงๆเนี่ยผมมีความเป็นศิลปินสูงมากนะครับบ้านผมบ้านฝั่งแม่เนี่ยเป็นศิลปิน มีมูดศิลปินเกือบทุกคนเลยเกือบทุกคนเลยในฟากแม่มีมูดศิลปินสูงมากเลยนะ เอาเอาเป็นสั้นๆคือทั้งร้องเพลงทั้งวาดภาพทั้งอะไรมีมูดศิลปินสูงเนี่ยผมได้ตรงนี้จากฝั่งแม่ผมงั้นถ้าผมจะไปเรียนเรียนอะไรเพิ่มเติมควรจะมาเพิ่มในสิ่งมาพัฒนาความสามารถและของประทานฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าให้นะครับ โดยเฉพาะความสามารถธรรมชาติ เพราะว่าความสามารถฝ่ายวิญญาณไปใช้ในงานรับใช้เดี๋ยวมันก็จะพัฒนาไปเอง คราวนี้ ฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากให้ขณะพี่น้องฟังไปพี่ผมอยากให้พี่น้องนั่งคิดแล้วพี่น้องมีความสามารถอะไร พี่น้องมีความสามารถอะไรความสามารถบางทีเป็นคำที่ บางทีท่านไม่ได้นึกถึงเท่าไหร่เช่นความสามารถทางการเจรจาผมเคยเล่าพี่น้องฟังว่าอาจารย์ลิกเนี่ยมีความสามารถในความสามารถหนึ่งที่หาตัวจับยากแบบ จับยากมากๆคือ networking สามารถสร้างเครือข่าย network ได้เร็วมาก อย่างเนี้ยคนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเป็นแมงมุมมาก่อนได้ยังไง <coughs> อย่างเงี้ยเป็นคนที่ตัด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 ต่อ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 สร้างเครือข่ายโยงใยไปทั่วเลยนะครับนี่คือสิ่งสิ่งที่สิ่งที่ เป็นความสามารถที่พี่น้องไม่เห็นวิชานี้ในโรงเรียน ต้องดูต้องไปดูอ่านหนังสืออะไรมาพัฒนาเรื่องนี้ที่เป็นความเด่น ผมขอพูดให้พี่น้องฟังนี้ต่อนะระหว่างพัฒนาจุดด้อยพัฒนาจุดเด่น <coughs> ลักษณะนิสัยไม่มีข้อแก้ตัว อะไรเป็นนิสัยที่ไม่ดีต้องแก้ <coughs> ในความสามารถเนี่ย ความสามารถที่ด้อย หลักของของการพัฒนาบุคลากรเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเปลี่ยนจากการพยายามพัฒนาจุดด้อยมาเป็นพัฒนาจุดเด่น พัฒนาจุดด้อยหมายความว่าอะไรเรารู้สึกเราด้อยเรื่องนี้ต้องไปพัฒนามันขึ้นมาพี่น้องครับจุดด้อยท่านพัฒนาอย่างเก่งก็ได้เพียงแค่ค่าเฉลี่ย พี่น้องแข่งคนกับคนไม่ได้อยู่ดีแต่ถ้าพัฒนาจุดเด่นปุ๊บสิ่งนั้นจะเด่นมากจนไม่มีใครเทียบเทียมท่านได้เลยเช่นถ้าท่านเป็นนักร้องที่ร้องได้ดีแล้วพัฒนาจุดเด่นจนท่านร้องได้เหมือนกับนักร้องระดับโลกขึ้นมาไม่มีใครไปแข่งกับท่าน งั้นการการพัฒนาที่ดีพัฒนาที่จุดเด่นดีกว่า
เอเมน
เอเมนไหมครับพี่น้องครับ
เอเมน
อ่าแล้วจุดด้อยเราทำไงก็ทำกันเป็นทีมสิทุกคนเด่นในคนละด้านในที่สุดทีมนี้จะเก่ง พระเจ้าใช้หลักนี้ท่านจะสังเกตพระเจ้าไม่ให้เคยพระเจ้าไม่ให้ท่านไปรับใช้ในสิ่งพระเจ้าไม่ พระเจ้าไม่ได้เน้นให้ท่านไปรับใช้ในสิ่งที่ไม่ใช่ของประทานฝ่ายวิญญาณของท่าน
อืม
พระเจ้าให้ท่านไปรับใช้ในสิ่งที่เป็นของประทานฝ่ายวิญญาณของท่านมันคือหลักคิดเดียวกันคือใช้จุดเด่น
เอเมน
ไม่ได้ใช้จุดด้อยเอเมนไหมครับพี่น้องครับ
เอเมน
ฉะนั้นเนี่ย เอาในเมื่อทุกคนใช้ของประทานฝ่ายวิญญาณที่ตัวเองเด่นขึ้นมาปุ๊บแล้วทำยังไงล่ะ บางเรื่องเราไม่เด่นก็ใช้ของประทานฝ่ายวิญญาณร่วมกันเป็นทีมทุกคนเด่นในทุกคนเป็นฮีโร่เป็นพระเอกในในมุมของตัวเองในที่สุดคริสตจักรจะแข็งแกร่งหมดผมเคยพูดประเด็นนี้ไปแล้วฉะนั้นเนี่ย พี่น้องไปดูว่าความรู้อะไรบ้างที่พี่น้องไม่มีปีที่แล้วที่พูดที่ค่ายผมอาจจะไม่พูดประเด็นผมคิดว่าผมอาจจะไม่ได้พูดประเด็นนี้ให้พี่น้องฟังมีความรู้อะไรบ้างที่เช่นเรื่องการพูดอะไรเงี้ย มีมีด้านไหนบ้างที่ผมเสนอให้พี่น้องเนี่ยรีบไปฝึกฝนตัวเองที่พี่น้องอาจจะไม่เคยมีในในระบบโรงเรียนมหาวิทยาลัย ที่พี่น้องน่ามีโอกาสใช้ในชีวิตจริงประมาณสักเจ็ดด้านผมอาจจะจำไม่ได้ครบทั้งเจ็ดแต่เราพูดให้พี่น้องฟังมีอะไรบ้างรู้ไหมพี่น้องอันที่หนึ่ง การสื่อสาร การสื่อสารรวมทั้งภาษาวิธีการพูดผมอยากให้พี่น้องเนี่ยไปฝึก ผมคิดว่านี่นี่คือการเตรียมช่วงที่สองที่ขาดหายไป คนไทยไม่คนไทยไม่ พูดไม่ค่อยพูดไม่ไม่ไม่เก่งเท่าฝรั่งพูดไม่เป็นเท่าฝรั่ง
อืม
มีความอาย พูดแล้วไม่ค่อยเข้าประเด็น พูดแล้วไม่สามารถและไม่มีแรงผลักดันการดลจิตดลใจเป็นการพูดไปเรื่อยๆ แต่ว่าบางคนพูดเป็นไอ้บางคนพูดพูด พูดได้แต่พูดไม่เป็นฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าแต่การสื่อสารไม่ได้มีเพียงการพูดนะฟังพูดอ่านเขียนทั้งหมดเลยคนไทยนี่เด่นเรื่องฟัง เด่นเรื่องของ เอ่อ คนไทยชอบฟังชอบพูดไม่ชอบอ่านไม่ชอบเขียนนะครับฉะนั้นเนี่ยการพูดถึงการสื่อสารผมพูดถึงทั้งสี่ด้านนะครับทำยังไงจะฟังเป็นฟังแล้วจับประเด็นได้พูดได้เป็นพูดแล้วสื่อสารรู้เรื่อง นะครับแล้วก็เป็นแล้วก็คนไทยคงต้องพัฒนาการอ่านเพราะคนไทยไม่ชอบการอ่านเลยโดยนิสัยนะครับการเขียนก็ไม่ชอบนะครับโดยโดยพื้นฐานคนไทยไม่ชอบ ฉะนั้นเนี่ย ต่างกับฝรั่งที่ชอบอ่านชอบเขียน ท่านสังเกตว่าชาติที่มีอารยธรรมสูงมีพื้นฐานเป็นชาติที่ชอบการบันทึก นะครับจะเห็นว่าเขียนจดทุกอย่าง บันทึกประวัติศาสตร์ของจีนของโรมันของอะไรเงี้ยบันทึกไว้เยอะ ทำให้เกิดการสั่งสมเพิ่มพูนต่อยอด องค์ความรู้ของเขาตลอดเวลานะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ตายไปปุ๊บความรู้ก็หายไปอีกรุ่นหนึ่งมันไม่ใช่ งั้นนี่คือสิ่งที่หนึ่งสิ่งที่สอง ไม่เพียงการสื่อสารสิ่งที่ผมเสนอว่าพี่น้องน่าน่าจะกลับไปซ่อมในเรื่องของหมวดของความรู้นะที่ผมคิดว่าพี่น้องน่าจะได้ใช้แต่พี่น้องไม่ได้ใช้อันที่หนึ่งคือการสื่อสารอันที่สองคือ อันที่สองคือ อยู่ในหมวดเดียวกันนะจากใหญ่แล้วก็ย่อลงมาเรื่อยๆธุรกิจการเงินการลงทุนพี่น้องครับเพราะว่า เพราะว่าสิ่งต่างเหล่านี้เป็นสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเรามากๆท่านต้องเข้าใจธุรกิจ นะครับผมไม่บอกให้ท่านเป็นนักธุรกิจพันล้านแต่ให้ท่านเป็นคนที่รู้ธุรกิจแล้วก็เข้าใจเรื่องของการเงิน แล้วเข้าใจเรื่องการลงทุน ธุรกิจมีหลายรายได้มีการตลาดมีการผลิตมีหลายอย่างแต่ย่อจากธุรกิจมาคือ ก็คือการเงินต้องเข้าใจหลักการการเงินพื้นฐานการเงินก็มีแบ่งละเอียดมีทั้งบัญชีมีทั้งมี มีทั้งบัญชีมีทั้ง หลายสิ่งหลายอย่างนี่คือเรื่องของการเงินย่อลงมาตัวหนึ่งคือการลงทุนฉะนั้นเนี่ยผมผมอยากจะให้พี่น้องเนี่ยมีความเข้าใจเรื่องนี้ไปหาซื้อหนังสือมีเต็มตลาดเลยไปซื้อหนังสือมานั่งไล่อ่านนะครับเอาเวลากับการดูหนังเกาหลีให้มันน้อยลงนะครับแล้วก็ไปนั่งนั่งศึกษาต่างๆเหล่านี้ สิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อที่ท่านจะมีความเข้าใจการเงินพื้นฐานบางคนเนี่ยบริหารการเงินตัวเองไม่เป็นเลย อายุสามสิบสี่สิบยังบริหารการเงินตัวเองไม่เป็นเลยฉะนั้นเนี่ย บางคนเนี่ยไม่รู้ไม่รู้พื้นฐานทางการเงินเลยไม่คือเป็นคนตาบอด ทางด้านการเงิน นะครับไม่ตาบอดทางด้านฝ่ายศิริและตาบอดทางด้านการเงินไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นเลย ชีวิตอยู่เพียงแค่ขอมีเงินใช้พอละ แต่ว่าไม่สามารถทำงอกเงยได้ ผมไม่ได้บอกให้พี่น้องโลภนะแต่ว่าเราต้องอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านี้ทุกๆวันเอเมนไหมครับพี่น้องครับอันต่อไป ธุรกิจ การเงิน การลงทุนนี่คือสิ่งที่สองอันที่สามกฎหมายกฎหมายพื้นฐานไปซื้อหนังสือกฎหมายพื้นฐานมานั่งอ่าน เรากลายเป็นกลายเป็นเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายของสังคมเพราะเราไม่รู้กฎหมายเท่านั้นเองผมอยากให้พี่น้องเนี่ยไปหาหนังสือกฎหมายมานั่งอ่านนี่คือสิ่งนี่สามตัวนี้โรงเรียนไม่ได้ซ่อมถ้าท่านไม่ได้ไม่ได้เรียนกฎหมายมาโดยตรงไม่ได้เรียนการเงินโดยตรงไม่ได้เรียนการศึกษานิเทศมาโดยตรงท่านจะไม่รู้เรื่องพวกนี้แต่ท่านต้องใช้ทุกวัน อันที่สี่ สุขภาพนะครับสุขภาพเกี่ยวข้องตั้งแต่การออกกำลังกายการกินการนอนการดื่มการพักอะไรเงี้ยหมดเลยหมวดสุขภาพสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตท่านทุกวันบางทีท่านไม่รู้เรื่องเลยพื้นฐานตรงนี้ถ้ามีใครเป็นพยาบาลเป็นแพทย์เป็นแพทย์เนี่ยผมอยากให้มีการมาแบ่งเกร็ดความรู้เรื่องพวกนี้มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนจริงๆ เห็นไหมครับพี่น้องครับที่ผมคิดว่ามีคนห่วงใยสุขภาพผมนะตลอดหลายวันนี้ทุกคนจะพูดประโยคหนึ่งที่คล้ายกันตลอดจนผมรู้สึกว่าจะต้องพูดกับผมแน่เลยนอนไม่พอนอนไม่พอเพราะผมรู้อยู่แล้วผมเป็นหวัดรอบนี้ผมอยู่ครั้งหนึ่งผมนอนไม่พอ นะครับอยู่เกือบถึงเช้าป่วยเลย ฉะนั้นเนี่ย ความรู้พื้นฐานพวกนี้ควรจะต้องมีด้วยนะครับมันคือควรกินอะไรไม่ควรกินอะไรเนี่ยนี่เป็นหลักพื้นฐานที่พี่น้องควรจะมีมากๆนะครับ ผมมีในบรรดาลูกแกะที่ผมมีมา เลี้ยงดูมาเนี่ยเยอะ